ก็โลกก็สวัสดีสวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยจากนอกโลกวันนี้ก็อยู่กับช่องนโมมวยไทยนะครับวันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปดูพระจันทร์นะครับ ซึ่งจะมีความยาวอยู่นะครับดูนะครับมันใหญ่มากเลย มาดูเลยนะครับกัน
กำลังบดบัง
ซึ่งความบดบังเมฆบดบังดวงจันทร์
อืมกำลังบดบังแล้ว
คือแบบ จริงๆไม่มันมันต้องผ่านก้อนเมฆอีก ซึ่งพระจันทร์นี้จะวันนี้เป็นวันที่สิบเก้านะครับวันวันพระนะครับ
นี่ของตาใหญ่จ้ะ
ฮะ ใหญ่แต่แต่ แต่ถ้าถ้าต้องเป็นกล้องดูดาวก็ได้นะดู
ตาใคร
พระจันทร์สีเลือดนะครับ กำลังเต็มดวงนะ
โอ้คาถา
ละลายไปด้วยน้ำนะครับ
คาถา
เมื่อวานดูดวงอาทิตย์ตกดินใช่ไหมวันนี้ผมมาดูดวงจันทร์นะคะท่านผู้ชม เรื่องของ นี่ก็คือตาผมนะครับ นี่คือผมอยู่กลางทุ่งนานะครับฝั่งนาตลอดนะครับที่ตำบลกุดจิกดูดวงจันทร์นะครับ ซึ่งอันนี้วันนี้จะเป็นวันที่สิบห้าค่ำนะครับเดือน อันนี้ก็จะเป็นเดือน
เดือนเดือนหนึ่ง
เดือน
เดือนหนึ่ง
เดือนขึ้นนะครับแต่เดือนหงายผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับดวงจันทร์เห็นไหมแดงแดงโล่เลยนะครับก็คือเพิ่งมันอยู่ใกล้โลกใช่ไหมตาครับ อยู่ใกล้โลกมากเลยดูเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยว <coughs> จะบอกเลยนะครับว่าการถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ เป็น นานๆทีจะขึ้นนะครับอุ้ยมดกัดนะท่านผู้ชมวันนี้ผมดูแนวมืดมาก ซึ่งตอนนี้ผมอยู่นาใครไม่รู้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราให้มันขึ้นดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายสดเลยนะครับ
ทางนี้ก็ได้ มันไม่เห็นมันไม่เห็นแล้วล่ะ
กับ คือพระอาทิตย์มันส่องมันก็เลยเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ดูดิเห็นเห็นชัดเจนนะครับ
เริ่มไม่เห็นแล้ว
กล้องผมคูณหกเลยนะ นี่คือแบบสุดแล้วนะครับ
เอารุ่นนั้นก็มาถ่ายมาจ้ะ
ไม่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเพิ่งถ่ายเอง ผมอัดคลิปอยู่
มันเป็นเมฆ บดบัง
เออมันบดบังนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา เมฆมันจะมีสักที่ไหนเชียวนะครับ เดี๋ยวผมไปตรงนี้ ตรงนี้กันนะครับก็จะเป็น
สองทุ่มก็ลุกมาถ่าย มันจะสูง พรุ่งนี้นะข้างมาถ่าย พรุ่งนี้ทุ่มนึงมาเลย
ว่า ฮะพรุ่งพรุ่งนี้พระจันทร์เต็มดวงไหม
ทุ่มหนึ่งถ้าสองทุ่มต้องมาถ่ายมาถ่าย
ตาครับวันวันนี้อันนี้เต็มดวงวันแรกใช่ไหมครับ
ยังไม่เต็มดวงวันนี้พรุ่ง
เต็มดวงแล้วสิบเก้า
วันพรุ่งนี้
วันที่สิบเก้าไงครับตา
ไม่ไม่ พรุ่งนี้ถึงจะเต็มดวง
วันนี้เป็นวันพระไง
วันพระต้องเป็นหนึ่งค่ำให้เต็มดวง
อ๋อสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งแล้ว
วันนี้สิบห้าค่ำไม่เต็มดวง
หาสิบวันนี้มันเป็นวันสิบห้าค่ำไม่ใช่เหรอตา
ก็นั่นเลยสิบห้าค่ำแต่ว่ามันไม่เต็มดวงมันไปเต็มดวงหนึ่งค่ำ
โอ้ย หลบอันนี้ก็คือเดินทางลำบากนะ ตาจะไม่ค่อยเห็นนะครับ
เปิดทำไมก็ เดี๋ยวก็หมดไฟอีกไปไล่โซ่มาหมดไฟ
ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สด อันนี้ก็จะคือถ้าเราจะดูพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย บอกเลยหาได้ดูยากมากเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับต้องมาดูนากว้างๆนะครับ ถ้านากว้างๆไม่ได้นะฮะ เพราะพระจันทร์ขึ้นตอนเวลามันจะขึ้น นั่นแหละเห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะครับ มันกำลังขึ้นมานะครับใหญ่มากเลยนะครับ ก็คือ จากปกติแล้วถ้าผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์เนี่ย จะอยู่จะอยู่ระยะระยะห่างนะครับก็คือปกติแล้วระยะห่างของมันคือ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับแต่ถ้ามันอยู่ใกล้โลกขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะตกเฉลี่ยโดยประมาณมันก็เริ่มจะใกล้ขึ้นโดยเฉลี่ยโดยประมาณ
สองล้านกว่ากิโล
ฮะ
สองล้านห้าแสนกว่ากิโล
เออ ใช่ครับก็จะกลายเป็นล้านนะแต่พอเวลามัน
รถก็ไปกัน
มันจะอยู่ใกล้ๆก็คือประมาณสองแสนนะครับถ้าดวงจันทร์ปกติอะถ้ามันอยู่ใกล้ แสดงว่าผมอธิบายถูกไหมนะ อันนี้ตาผม <laughs> ไม่ใส่กางเกง เฮ้ยนะครับเห็นนะครับมันกำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ สีส้มนะครับเป็นดวงอาทิตย์ แบบ ต้องพึ่งพาดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับอันนี้ผมขอระวังรถ ยิงมันมาอย่าง นี่ก็จะเป็นลาน กว้างครับเดี๋ยวรอขึ้น
มาได้ผมได้สุดเลย
เดี๋ยวรอขึ้นกี่นาทีต้องรอกี่นาทีนะตา วันนี้เป็นวันแดงโล่นะครับ
ก็แล้ว
ส่วนเรื่องของ ดวงอาทิตย์นะครับอุ้ยดวงจันทร์นะครับ พระอาทิตย์ตกดินอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับซึ่งเรื่องของ พวกคำคลิปคอนเทนต์พวกการดูดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็จะมีการยากอยู่เฮ้ยตาถ้าเรามองนี้ได้เห็นไหมเห็นแสงไหมนั่นน่ะนิดนึงนิดนึงนะถ้าผ่านกล้อง ถ้าตาเปล่าผมบอกเลย มองเห็นแน่นอนครับ เดี๋ยวรอให้มันมาขึ้นก่อนนะ นะครับผมดูได้แค่นั้นใช่ไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาดูหนึ่งทุ่มทางนี้ นะครับ เราจะได้รู้เลยว่าเดือนค่ำเดือนหงายพรุ่งนี้ทุกคนก็ไปโรงเรียนแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่มันมาบดบัง
เดี๋ยวรอรอดูมันขึ้นเดี๋ยวดูสด ดูรายการสดตอนนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมผมต้อง ต้องใช้เวลาเกือบสิบนาทีใช่ไหมตาสิบนาทีใช่ไหมครับ ไม่ก็ไม่กี่นาทีก็มันก็ขึ้นมา ส่องประกายนะฮะ เรื่องของดวงจันทร์นะ มันอาจจะไม่ขึ้นตอนนี้นะครับแต่ว่า มันสวยสง่า งามจริงๆนะครับก็คือดวงใหญ่ไม่เคย มาก่อนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยว มันกำลังจะขึ้นมานะรอตาครับทำคลิปเป็นเพื่อนหน่อยตา
นี่จะหาตาไปอาบน้ำ มันเข้าตาแล้ว
มันยังต่ำอยู่นะ เดี๋ยวเรามาคุยเล่นๆก่อนนะครับก่อนที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ
ปิดเลย มัน เดี๋ยวก็หมดไฟ
นะครับนะครับ ไม่หมดไม่หมดแล้วผมเพิ่งชาร์จมาแล้ว นี่ก็จะเป็นเขียงนะครับที่ตั้งที่ยายเต้นอาราบิกยาย นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอไม่กี่นาทีเรามาเตะบอลเรามาคุยแชร์ประสบการณ์ดีกว่าก่อนที่พระจันทร์จะขึ้นดวงเนี่ยก็คือถ่ายสดๆเลยนะครับเพราะเพราะไม่มีการตัดต่อขี้เกียจตัดต่อนะครับตอนเวลาส่งออกใน CapCut หรือ KineMaster ผมเสียเวลาที่จะใช้ เวลานานนะครับก็คือแบบ KineMaster นะครับท่านผู้ชม KineMaster นะครับ เอามาต่อคลิปจันทร์แต่ว่าวันจันทร์นั้นไม่มีค่ะเอาวันจันทร์ก็มีค่ะสิครับก็มันดวงจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูกันเลยดีครับ วันจันทร์ อ่ะยังไม่ขึ้นนะ รออีกนะครับ รอสักครู่เลยนะครับ เราก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับเรื่องของ ผม นั้นนะครับ ได้เรียนออนไลน์เดี๋ยวผมจะเปิดเรียนแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คือเรื่องของการแชร์ประสบการณ์นะครับ การอัปเดตนะครับ
หมอเขาเอาให้งานมาแล้ว
กับเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ นะครับตาแดงนี่มุกโบงอะ
เออ มีอย่าง
พอดีว่า ผมเหนื่อยแล้วก็อากาศมันร้อน
อืม
มูกโป่ง
ยังว่าเห็น
ไม่ได้แพ้
โทรมาอ้าวมีเรื่องอะไรโทรกลับไป
ไอจามนะผม ข้าง แพ้อากาศนะไม่ได้แพ้เลย เอ๊ะ กับ กับ <coughs>
เออก็ทำไมจอเลือดจ้าหมอหมอนัด
เดี๋ยว ครับ จะติมดูได้ยินครับ
เยี่ยมเลยยาวน้ำเลย
ครับ
เดี๋ยวตาแป๊บเดียว
เดี๋ยวผมจะขึ้นทางนี้นั่นเองนะ
นะ
อาจารย์มันจะขึ้นเต็มดวงนะครับนะเจิม
ต้องคุมอยู่ดีเด็กคุณหน่อย
ดิสครับ ผ่านไประยะหนึ่งผมว่า
ยายมีอะไรให้ผมกินบ้างอะไรแม่รู้
การตกของ ดวงจันทร์เราจะต้องตอนนี้มันกำลังขึ้น
ถึงเวลาต้อง เนี่ยเออแล้วแล้วน้ำหนักเพิ่มไหมเนี่ยหรือไม่คุมได้
เดี๋ยวตามมาเป็นเพื่อนผมนะครับตากำลังอาบน้ำนะ
ต้นอะไร
ดูดวงจันทร์นิดนึงเนี่ยผมผมกลัวตอนเวลากลางคืนนะเพราะผมเป็นคนคิดมากแล้วก็กลัว
ต่อกันบ้านบันเลยได้เงินไหมตอนนี้
สิ่ง สิ่งที่จะกลัวตอนกลางคืนก็กลัวไง
ได้ไหมที่ไปตอกเข่า
เผื่อมีผีนะครับ
ที่ล้อเล่นเลย
อ้าวก็นึกว่าเซ็นนู่นเซ็นนี่
เออเดี๋ยวก็มาเฝ้าด้วยตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับ
โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย
ก็จะรีวิวของนะครับ
โอ้โห
กับวันนะครับ
โอ้ไปเรียนได้ได้อะไรไหม
นี่ก็จะเป็นรูบิกส์นะครับรูบิกส์
ตอกไข่ตะแปะเด้อ
รูบิกแต่ละแกนนะ
เออเออตอกตอกไข่หมวกหมูแปะ
ใครสั่งซื้อไปสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวค้นหาหาเจอแน่ จะเล่นนะ
เห็นลง
จะเล่นรูบิกทุกครั้งเลย
จ้ะ จ้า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 นึกว่าจะลืมกันแล้วเนาะ
มา
มามามา
เออไม่ได้ถามครูอ้อย
เอาเก็บไปเลยเก็บไปเลยพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเอามา
มาตามมาดู เอายังไม่ขึ้นเลย อีกนิดเดียวมันน่าจะขึ้นนะครับ
ถ้าจะเล่นอะไรทั้งหนาเนี่ยเขาให้โทรศัพท์
อันนี้ผมถ่ายเล่น เฮ้ยคนไปกันเลย